เบ้าซ้ำนั่นสากลนอละลุงฟังละจุงละก่อนหลังปูฟังละมันเยินสิเดินไปหน้าหาก่อนละมาก่อเดินไปหน้าหาก่อนละมาก่อละผู้เอาพนันน้องก็เดินละน้องหันนี่อันนี้มาฟังบันบอนเดิน เอาแล้วเมจะมาการลำนี่กะลำมีหลายบาทหลายบาทกะลำสัตว์ตรงต้นมาลำมานนแห่งดีลำดื้อเมละสนีแจงไปกะไว้ไว้สักแน่จังได้ให้กันได้ไปลำมาเด่นเหตุเป็นมือถิ่นนอพวกเจ้านั้นละสิมักลำเลยนะบาทอึ้งซ้ำหอลำดื้อนอนใส่กองตะพนตมและใส่ละกันไปดังตุ่มสีมุมสิงก็มาเล่าเติมเสียงใหม่ลำพูดไทยสิไปพามาพามากะผู้ซอยเติมน้ำเสียงนั้นเร็วละขมิ้นอีกสมัยโคราชมาสับว่าจะได้คุณครับ คุณขับว่าจะไหนทางเจ้าละสิเบากันสู่ระมาทำกันแข็งแรงเอ้ยเมสิเหตุแข็งแรงกระสู่บอลใดความรู้ยอมเป่าไว้นานนา พุทธองค์เดอละแม่นบาไว้แต่ก่อนมาดนแต่ประสนมาอยู่ในเพิ่นยังเท่านั้นละมาถึงเดี๋ยวนี้หลายปีละอีพอถึงเดี๋ยวนี้หลายปีละอีพอตกมาหลายพ่อสอแล้วเจ้าแล้วเจ้าเฮาได้จือเอาไฟละสิลุกจากฟ้าขั้นเหตุการณ์ละสิลุกจากน้ำสงครามละสิเกิดทั่วทุกทีพระยานาสิพลพิษเผาพานทหารสิเป็นเจ้าเป็นเจ้าหน้าโคกระดาษใหญ่สั่งสักตันตะไทยแสงยานุภาพให้ทลายมังโลกคนละพวกนักกี่นักกวดบักวบาปกฎหมายมีอะไรให้แนวมาเฮ็ดใส่คนเฮานั่นล่ะอายุคนจะมานับมือสั่นตายไปพระท่านใหญ่ ท่านใหญ่เอ้ยท่านใหญ่ท่านใหญ่เอ้ยท่านใหญ่ไฟนั่นหนาละสิเกิดใหม่บ้านลมละสิตานผาดเพื่อนปีเดือนนับมือใหญ่ไกลไปซ่อมเบิงเดี๋ยวได้เกิดพญาไทยยาเกกะบ่มีตกซ้ำมาให้เด้อแม่นขวบปีปีคนชอบมโนดเมื่อถึงเข้ามันเป็นเกิดเป็นพ่อจะหาบางจะได้เป็นสินค้าราคาสูงตายง่ายถึงจะเป็นจะตายตารางขังลางเมียนปานนันกะบ่ฟังตกซ้ำมาให้เด้อแม่นบางคำบ่มีดอกผู้สอนนะคนเฮามีที่นอปัญญาคิด ยาคิดผลิตเอาเองใดตกสมัยมาแล้วคนเขาก็ไปทัวเด็กน้อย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 นั่นกะเอาผัวไล่คมกันนี่ว่าคือจังมาเป็นบาเพื่อเพิ่นเองศาสนายังบ่สิ้นคนสัวเข้าประพฤติเลยนี่บ่ฟังคำพระพุทธองค์เฮาเว้าแนวบ่เศร้าละโมนันคือเหล่าบ่แม่นเลยให้ทางเศร้านับเหมือนแต่สิยิงแต่สิยิงเด้อลงเด้อมันบังเกิดขึ้นเองตกซ้ำมาให้เด้อแม่นวังนี่ก็มีไว้สัวปาย โอ้ยนอลุงขันเบาซ้ำนั้นสากลนอลุงจุงให้กันหลังผู้ฟังละมันเยินจุงกันหลังผู้ฟังละมันเยินละสิเดินละไปนะผู้หาก่อนมาก่อเอาละน้องหันนี่มาฟังเทศสะก่อนสีนานอนละแค้นส่วนไว้ก่อนเท่านั้น นา อ่ะไปทำพิธีทางสงฆ์ครับ